อื้อหือ ทีละตัวเลยไหมล่ะไมตี้น่ะแม่งเดี๋ยวโซนิกโบกูอีก ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะว่า VPN มันไม่ได้เชื่อมอ่ะ แล้วมันเป็นการแบบ ไม่รู้อ่ะ คือเน็ตมันกระตุกอ่ะ แล้วมันเลยดึงให้แบบหลุดไปเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ลองเปลี่ยนใหม่ละ เชื่อม VPN ดูครับ มันก็เลยน่าจะโอเคขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ OBS อ่ะ มันขึ้น อัปโหลดข้อมูลอ่ะ เป็นสีเขียวละ น่าจะโอเค ขอโทษด้วยนะ ใครที่ดูอยู่รอบที่แล้วนะ พยายามจะไม่ให้หลุดนะ <laughs> ตอนนี้เชื่อม VPN ละ น่าจะช่วยได้นะครับ น่าจะไลฟ์ได้ยาวๆ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่า OBS ตอนนี้มันขึ้นเป็นอัปโหลดเป็นสีเขียวละ คือเริ่มเสถียรละ สวัสดีครับ เล่นเกมโง่ๆแต่ก็ดูโก้นะ <laughs> สวัสดีคนดูทั้ง8คนด้วยครับ อันนี้ลงดัน quest ป้ายอยู่นะ อยากกด skill นี้ได้รัวๆจัง รู้เปล่าว่า Swordsman อ่ะ Swordsman อ่ะ มัน bash ได้เรื่อยๆเลยนะ bash ไม่มี cooldown ด้วย แม่งโคตรดีเลย อีก3 job ก็จะเปลี่ยนเป็น Assassin แล้ว นิดเดียว 1 wave จบ ไปสุ่มมอนต่อครับ สุ่มมอน ดูว่าจะได้ตัวอะไรต่อ อึ๊บ เลเวล 20 ตัวอะไรไม่รู้สุ่มนะครับ โอเค ได้อยู่ โอ้ย มึงไม่ใช่เลเวล 20 แล้วเลเวล 38 นะ โอ้โห โคตรแรง